วิธีการโพสต์ตั้งล่วงหน้าในแท็บชุมชนบน YouTube ทำยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้บังริดมีคำตอบนะครับ ขั้นตอนแรกนะฮะให้เราเข้ามาที่ช่อง YouTube ของเราเองนะครับแล้วหลังจากนั้นให้เรากดไปที่แท็บชุมชนเนาะตรงนี้ครับปุ๊บซึ่งบางท่านอาจจะไม่มีนะฮะเพราะอาจจะผมไม่มั่นใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่าถ้ายังไม่ได้เปิดสร้างรายได้นะมันก็จะไม่มีแท็บชุมชนนะถ้าจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวถ้าใครรู้ข้อมูลที่แน่ชัดก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับโอเคนะฮะณตอนนี้คือผมกดมาที่แท็บชุมชนนะผมต้องการที่จะโพสต์บทความนะครับหรือว่าโพสต์อะไรก็แล้วแต่ข้อความโพสอะไรต่างๆก็ได้หมดเลยนะฮะหรือว่ารูปภาพหรือว่าเป็นลิงก์วิดีโอก็ได้นะครับสมมติว่านะครับผมต้องการที่จะเอาลิงก์วิดีโอนี้นะครับผมเข้าไปที่ลิงก์วิดีโอนะครับผมปุ๊บหลังจากนั้นผมก็copy ตรงนี้ก็ได้ครับแล้วก็ไปที่แท็บชุมชนเนาะก็ไปวางเลยปุ้มนี่ฮะผมบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวใส่ชื่อมานิดหน่อยฮะนี่ปลาคำตัวอร่อยจังนะครับอุ๊บแล้วก็ผมก็เคาะนิดนึงครับ วางให้มันสวยๆแล้วก็วางครับโอเคนี่ครับผมก็ได้มาแล้วเนาะปลาเผาคำตัวโอ้โหอร่อยจังนะครับหรือบางท่านอาจจะมีวิดีโอนะครับก็สามารถกดเพิ่มวิดีโอได้นะครับถ้าต้องการทำเป็นแบบสำรวจก็ได้ครับหรือว่ามีรูปภาพก็สามารถใส่เป็นรูปภาพก็ได้นะครับส่วนใครที่ต้องการโพสต์เป็นข้อความเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าต้องการที่จะให้สมาชิกช่องเห็นเท่านั้นนะครับก็สามารถติ๊กได้นะครับส่วนถ้าใครต้องการที่จะเปิดเป็นสาธารณะก็กดข้างบนเนาะโอเคแล้วถ้ากดเลยเนี่ยมันก็จะลงให้ทันทีเลยนะครับแต่ว่าผมไม่ต้องการลงก่อนนะผมบอกว่าเอ้ยตั้งเวลาโพสต์ดีกว่านะครับเพราะว่าคอนเทนต์นี้คือเราจะมาทำคลิปตั้งเวลาโพสต์ในแท็บชุมชนนั้นนะโอเคแล้วผมก็เลือกเวลาครับเอ้ยเวลาไหนดีเอ้ยไม่เอา6ละกันนะครับคือเราเลือกเวลาได้นะครับว่าเอาเวลากี่โมงนะครับแล้วก็นี่เป็นได้นะว่าเอาเวลาตามท้องถิ่นก็คือเราอยู่ที่ประเทศไทยก็บวก7นะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็กดตั้งเวลาได้เลยแล้วถามว่าเวลาที่เราตั้งไว้อยู่ไหนครับตรงนี้ฮะในแถบกำหนดเวลานะครับตอนนี้มีอยู่5เนาะเพราะผมตั้งเอาไว้แล้ว4นะครับนี่4อันเนาะอันนี้คือ5มันก็จะอยู่ข้างบนเนาะครับอันนี้ก็คือจะต้องเป็นไทม์ไลน์ตามนี้นะครับแล้วเดี๋ยววันที่6ตอนเที่ยงคืนนะครับนี่เป็นเที่ยงคืนถูกไหม6เที่ยงคืนครับมันก็จะเล่นในนี้ครับก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วถ้าเราต้องการแก้ไขล่ะทำยังไงฮะแก้ไขก็กดคลิกตรงนี้ครับแล้วก็กดแก้ไขครับนะฮะเลือกเป็นเวลาเอาสมมุติว่า2 ทุ่มแล้วกันกดได้เลยหากใครสงสัยอะไรยังไงสามารถสอบถามได้นะครับที่ใต้ลิงก์วิดีโอนี้นะครับใต้คลิปนี้นะจบแล้วหากชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับบังริดด้วยนะในวันนี้บังริดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ จุ๊บป๊อก